สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ที่แวะเข้ามาชมแล้วก็สมาชิกใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับ ฤกษ์ดีนะนี่ วันที่เก้าเดือนเก้าปีหกสาม ไทยเที่ยง ไทยเช้าเที่ยงนะครับ แปดศูนย์ ที่ออกเมื่อวานนี้ปิดเย็นก็คือ แปดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ อ่า เราก็มาพูดถึงหุ้นไทยกันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณสมาชิกเก่านะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็ กดถูกใจแล้วก็ อ่า พิจารณาในการนำไปลงทุนด้วยนะครับ อ่า มันก็มีเข้ามีหลุดมีอะไรธรรมดาแล้วเนาะ การลงทุนมันก็ ต้องเป็นน้ำใจนักกีฬาล่ะ ก็คือต้องยอมรับมันล่ะ ได้ก็ดีใจเสียก็ ธรรมดา อ่า ธรรมดา คิดว่าธรรมดาดีกว่า มันจะได้สบายใจ ถ้าเสียแล้วก็เสียใจมันก็ยิ่งจะไปใหญ่ ก็ ไม่ต้องมา ลงทุนก็แล้วกัน ก็คือลุ้นลมเฉยๆก็ได้ ถ้าเกิดใครทำใจแบบนั้นยังไม่ได้นะ ก็ดูดูลุ้นลมเพื่อให้ความสนุกสนานไปก่อน แต่ถ้าใคร จะลงทุนก็อย่าให้มันเดือดร้อนตัวเองนะครับ แล้วก็อย่าให้เดือดร้อนคนอื่นด้วยนะ ก็พยายาม เอา เอาของเย็นๆมาลงทุนนะ เออ ประมาณนี้ เออ เราก็มาว่าหุ้นไทยเช้ากันเลยนะครับ ศูนย์อันนี้ศูนย์นะครับศูนย์ มาตั้งศูนย์หนึ่งสองสามสี่แล้วก็เรียงมาห้าหกเจ็ดแปด ที่เรียงกันทุกเลขนี่คือเลขแทนกันนะ เลขแทนกัน อ่าสามไม่มามาแปดอะไรเงี้ยหนึ่งไม่มามาหก เจ็ดไม่มามาสองอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้คือเลขที่จะออกแทนกันได้ตลอดเวลานะครับ อ่าเอาสูตรนี้ไปคิดเหมือนเดิมนะก็คือ เจ็ด แปด บวกเก้า เท่ากับเจ็ด เจ็ดเก้าสิบเอ็ด ความจริงมันก็เป็นเก้าสิบสิบเอ็ดได้นะครับอันนี้ก็เด่นได้นะ อืมแบบนี้เราก็ สิบเอ็ดมีละสิบสิบเอ็ดมีละเราก็ขยับมาหนึ่งตัว สิบสิบเอ็ดก็จะเป็น หนึ่งสองสามนะครับ อืมครับ อ่าขยับขยื่นคือวิการวิเคราะห์เลขนะครับมันต้องขยับไปเรื่อยๆมันไม่มีกฎอะไรตายตัวนะอย่าเอากฎว่าสูตรนั้นสูตรนี้มันต้องเป็นอย่างนั้นต้องอย่างนี้ตายตัวไม่ใช่มันต้องเอาเลขในนี้มาเป็นฐานบรรทัดฐานในการที่จะวิเคราะห์ออกมาว่ามันจะออกมายังไงยังไงอะไรเงี้ยมันน่าจะมาอะไรเงี้ยอ่าใคร ใครเข้าบ่อยๆก็ถือว่าคนนั้นวิเคราะห์เก่งอืมวิเคราะห์ยอดเยี่ยมไม่ใช่สูตรเขายอดเยี่ยมหรอกแต่วิธีคิดของเขายอดเยี่ยมนะประมาณนี้อ่าเราได้เด่นแล้วนะหนึ่งสองสามนะอืม หนึ่งสองสาม เราก็เอาหนึ่งสองสามมาตั้งนะครับ อืม เอา หนึ่งสองสามมาตั้ง แล้วก็ สองสามอ่ะ อะไรจะเด่นคราวนี้ ขอเลือกนะขอเลือกหนึ่งสองเด่นสุดนะ เน้นสองนะอืมอืมนะสามเป็นตัวกันนะอืมพยายามคิดนะครับอย่าลืมนะว่าช่องนี้ตัวกันมันชอบมานะ เน้นสองกับสามเอาเน้นสองสามเป็นตัวกันนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งสอง สาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์มันก็เป็นสามหนึ่งอีกนะสองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดเรียงทุกตัวนะครับสองแปด สองเก้า สองศูนย์ แล้วเราเข้ามาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าเลขอะไรน่าจะมา หนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์อ่า อันนี้ หนึ่งกับสองเด่นนะครับขอเลือกหนึ่งกับสองเด่นนะ เน้นสองนะก็เอานี้นะ หนึ่งกับสองเด่นอ่าหนึ่งกับสองเเห็นนะครับ แล้วคราวนี้สามเป็นตัวกันนะ สามตัวกันนะครับ แล้วคราวนี้ขอเลือกวงกลมก็คือตัวที่ อืมที่น่าจะมานะครับ อืม น่าจะมานะ วงกลมคือน่าจะมานะอืม อืม อืมน่าจะมาอืม สำหรับสี่เหลี่ยมเนี่ย ตัวรองนะครับ สี่เหลี่ยมนะ นี่สี่เหลี่ยมตัวรองนะ อ่าสี่เหลี่ยมตัวรองกันแล้วกันนะครับ อืมสรุปแล้วก็ สรุปแล้วก็ตามนี้ สี่เหลี่ยมคือตัวรอง เน้นหนึ่งกับสองก็คือเล่นสายหนึ่งมา เล่นสายสองมา ใครจะเล่นตัวกันอ่าใครจะเล่นตัวกัน ก็เล่นตัวกันคือสามนะครับเล่นตัวกันคือสามนะจัดไปนะครับตัวกันคือสาม จัดไปตามนี้วงกลมเนี่ยคือเน้น สี่เหลี่ยมเนี่ยคือรอง ที่เหลือไม่ได้นั้นเลยเนี่ยคือมองมองเฉยๆก็แล้วกัน หรือว่าใครชอบก็จัดไปเนี่ยมองมองเฉยๆก็แล้วกันมองไปนะ อ่าถ้าใครชอบค่อยจัดนะครับ สี่เหลี่ยมนะ อ่าเราก็มาเน้นคราวนี้เน้น เน้น สองเจ็ด สองแปดสองเก้า ลองนะ สองห้าสองหก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับ อ่าตัวกันคราวนี้ตัวกันตัวกันใครชอบก็จัดไปนะครับ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามห้า สามหกนะครับ อ่า วิ่งลูด หนึ่งกับสองเน้นสองอ่าครับ ตามนี้เลยตามนี้เลยตามนี้เลย อืม จืดอันนี้เด่นนะครับเน้นเน้นเน้นอันนี้เด่นอันนี้รอง อืมอันนี้เด่นอันนี้รอง อันนี้รอง ลองลองนะครับ สำหรับตัวกันเนี่ยก็คือสามจัดไปเลยใครชอบตัวกันช่องนี้อย่าลืมนะว่าตัวกันมันชอบมานะครับ ตัวกันมันชอบมาจัดไปนะ จัดไปจัดไป ตามนี้ อืม สำหรับหุ้นไทยเช้าวันนี้นะครับก็มีตามนี้นะครับอันนี้ เน้น อันนี้ลอง อันนี้กัน ครับประมาณนี้อ่า นี่ลองนี่กันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาแล้วก็กดถูกใจกดติดตามนะครับอย่าลืมช่อง vip tammada นะครับกดกระดิ่งกดแชร์กดอะไรให้ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขกับหุ้นไทยเช้าของ วันพุธนะครับที่เก้านะครับอ่า ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ